โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับเดี๋ยวรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมในวันนี้นะครับเราก็ยังคงอยู่กันกับตัว Tabletop RPG Avatar Legends นะครับผมในวันนี้นะครับเป็นข้อมูลของยุคโรคุนั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วถือโอกาสอัปเดตสักนิดหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ Avatar The Last AIRBENDER Live Action ของ Netflix นะครับตอนนี้ได้ผู้แสดงเป็นโรคุแล้วก็คือชาวซึงฮีลีนะครับหรือที่รู้จักกันในนาม CS Lee นะครับมีผลงานในซีรีส์ Dexter มาก่อนด้วยก็อัปเดตกันสั้นๆกันแล้วกันเอาล่ะเราไปเริ่มกันเลยกับข้อมูลของยุคโรคุใน Avatar Legends ยุคของโรคุนะครับผมเริ่มนับเนื้อเรื่องในช่วงระหว่างพิธีราชาภิเษกของโซซินและงานแต่งของโรคุนั่นเองโลกในตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงที่สงบสุขแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ก็ยังมีศึกเล็กศึกน้อยนะครับผมเกิดขึ้นบ้างใน4ประเทศด้วยเหตุที่โรคุเนี่ยทำหน้าที่อวตารได้ดีพอพระวายุสามารถเดินทางไปทั่วทิศการทูตดีทำให้ไม่เกิดสงครามใดๆแบบเปิดเผยนัก ในยุคนี้ความขัดแย้งส่วนใหญ่นะครับเกิดขึ้นจากปัญหาด้านการเมืองการคดโกงเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจและทรัพยากรมีความเจริญเติบโตก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมจำนวนมากเกิดเทคโนโลยีใหม่ซึ่งรัฐบาลแต่ละประเทศนะครับต่างต้องการผลิตและใช้งานแข่งขันกันแย่งชิงทรัพยากรเพื่อนำมาผลิตนวัตกรรมจนเกิดเป็นความขัดแย้งทางการเมืองในสเกลที่แบบเล็กมากๆจำนวนมากเลย เผ่าวายุนะครับสามารถเดินทางไปได้รอบโลกเพื่อรักษาสันติสุขบำบัดทุกข์ในระดับนานาชาติให้ความช่วยเหลือประเทศใดๆที่ร้องขออย่างไรก็ตามนะครับผมพวกเขามีปัญหาที่ยากจะแก้คือกลุ่มพระนอกรีตผู้ละทิ้งหนทางวิถีเดิมรู้จักกันในนาม The Guiding Wind The Guiding Wind นะครับผมมีความเชื่อว่าเผ่าวายุในตอนนี้ได้ยุติการบรรลุธรรมกลับร่วมแรงช่วยเหลือเกื้อกูลเพียงเพื่อประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องจากความร่ำรวยของประเทศอื่นพูดง่ายๆก็คือที่ไปช่วยประเทศอื่นเนี่ยก็คือหวังประโยชน์อย่างเดียวนั่นแหละ พระอาวุโสหลายคนนะครับได้ประณาม The Guiding Wind ว่ามันทำให้เกิดความแตกแยกความยุ่งเหยิงไปหมดเลยจนสุดท้าย The Guiding Wind ก็แทบไม่เหลือเค้าเดิมของชาวเผ่าวายุเหมือนกัน The Guiding Wind นะผมมีความเคลื่อนไหวหลายที่ไม่เว้นแม้แต่ในประเทศอัคคีที่ที่เหล่าขุนนางเยาว์วัยต่างโอบรับปรัชญาแห่งพระวายุส่วนหนึ่งของการเคลื่อนไหวในประเทศแห่งนี้นะครับผมก็คือเจ้าหญิงเซซานน้องสาวของ Fire Lord โซซินผู้มุ่งมั่นจะผันเปลี่ยนวิถีชีวิตสู่หนทางมัธยัสถ์สำหรับโซซินพระวายุกับน้องสาวเป็นเพียงแค่2ในหลายปัญหาที่เขาต้องแก้ไขหลังจากขจัดตระกูลขุนนางปรปักษ์ออกไปได้ Fire Lord พระองค์ใหม่ได้นำพาประเทศให้ก้าวหน้าไปด้วยแผนที่จะยกระดับประชากรทั้งประเทศและเริ่มขนบการล่ามังกรเพื่อประดับบารมีแน่นอนว่าผลงานนี้กลายเป็นจริงในภายหลัง ส่วนทางอาณาจักรปัตตภีนะครับกลับตรงข้ามกันเลยกับโซซินโดยสิ้นเชิงเลย กษัตริย์เจียหลุนอุทิศเวลามหาศาลไปกับการย้อนกลับกระบวนการที่บรรพบุรุษเขากระทำมา อันดับแรกเลยก็คือเขาสลายกลุ่มนักพรตปัตตภีทิ้ง เพื่อไม่ให้เป็นปากเป็นเสียงอันมิชอบ จากนั้นยกร่างกฎหมายเก่าและบัญญัติขึ้นมาใหม่ รวมอำนาจไว้ที่กษัตริย์เพียงพระองค์เดียว อาจมีคนต้องเดือดร้อนบ้างจากการกระทำนี้ แต่ก็มีหลายคนเช่นกันที่ได้รับผลประโยชน์จากการเล่นตามเกมไปเผ่าวารีทั้งสองร่วมมือกัน คอยสอดส่องเส้นทางการค้าขายแลกเปลี่ยน เผ่าเจริญเติบโตขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีความไม่ลงรอยกันอยู่บ่อยครั้ง ในเรื่องของวิธีการแก้ปัญหาที่ต่างกันของหัวหน้าเผ่าทั้งเหนือใต้ แต่ในมุมมองของโลกทั้งใบ ทั้งสองเผ่ารักใคร่กันดี เรียกได้ว่าอยู่เป็นนั่นเอง โชคร้ายนะครับผมที่ยังมีอีกเรื่องที่หลายคนต้องกังวลก็คือเหล่าวิญญาณแลดูจะปั่นป่วน และกระวนกระวายกับนวัตกรรมที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคนี้ ต้องหาทางทำให้พวกมันสงบลง ซึ่งนับว่าเป็นอีกปัญหาที่กำลังก่อตัวเลยก็ว่าได้ เรามาดูข้อมูลของอวตารโรคุกันบ้างนะครับ อวตารโรคุนะครับผมเกิดเป็นขุนนางในประเทศอัคคีนะครับ และเป็นเพื่อนรักของเจ้าชายโซซิน โรคุใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเที่ยวชมพระราชวังนะครับ ไม่เคยหวังและต้องการสิ่งใดในชีวิตเลย ใจดีมุ่งมั่น แถมยังเป็นมิตรต่อเด็กๆ เมื่อเขาอายุได้ 16 ปี เขาก็ได้ทราบว่าเขาคืออวตาร ก่อนจะออกเดินทางไปเพื่อบรรลุธาตุทั้ง 4 โซซินได้มอบเครื่องประดับหัวของผู้สืบบัลลังก์ไว้ให้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ โรคุได้เดินทางไปรอบโลกในเวลาหลายปีเพื่อฝึก มีเพื่อนดีๆมากมาย รวมถึงพระเกียรโซและครูสอน waterbender นามทาคุคัก โรคุยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกอีกมากมาย เห็นความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติพันธุ์ และความสงบสุขที่เปราะบางที่พร้อมจะพังทลายลงได้อย่างง่ายๆ ราวกับว่าถูกแขวนไว้บนเส้นด้ายบางๆ ได้เรียนรู้ว่าความยากจนนั้นเป็นอย่างไร และสำนึกได้ว่าตัวเขาเกิดมามีทุกอย่างทำให้การเดินทางในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อฝึกวิชาต่อไป แต่ยังเป็นการเข้าใจถึงความสำคัญในหน้าที่ของการเป็นอวตารนั่นเอง โรคุเข้าใจบทเรียนเหล่านี้มากยิ่งขึ้น เมื่อเขาต้องเร่งฝึกสภาวะอวตาร เป็นเหตุให้เกิดความเสียหายครั้งใหญ่ที่อารามเกาะจันเซียว นับแต่นั้นโรคุจึงต้องระวังการกระทำของเขา และจริงจังกับหน้าที่อย่างถึงที่สุด นับเป็นอวตารที่สมบูรณ์แบบเกือบจะที่สุดเลยก็ว่าได้ เขาได้เข้าช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาหลาย ๆ อย่าง ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมา จนมีเพื่อนพ้องจากทั้ง 4 ประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากเผ่าวายุ เรามาดูธีมกันบ้างนะครับผม Connection vs Isolation ถึงเวลาแห่งความร่วมแรงร่วมใจกัน เทคโนโลยีที่เกิดใหม่ทำให้ระยะห่างระหว่างประเทศนั้นลดลงเรื่อยๆ ประชาชนแห่ไปสนใจทางทำกินที่อยู่ต่างประเทศ โรคุทำหน้าที่อวตารมุ่งเน้นแสวงหาความร่วมมือกันในระดับนานาชาติ เพื่อยุติข้อขัดแย้งต่างๆ ก่อนที่มันจะกลายเป็นสงคราม ผู้คนเองก็หาวิธีใหม่ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเสาะหาเส้นสายปลายทางต่างวัฒนธรรมเพื่อเข้าใจโลกให้มากขึ้น ในทางกลับกันกลับมีกลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วยและต่อต้าน เชื่อว่าแยกกันอยู่นะดีแล้ว ประเทศจะพัฒนาได้มากกว่าเป็นไหนๆ ยิ่งห่างกันไกลเท่าไหร่ ก็ยิ่งห่างไฟสงครามมากเท่านั้น ใครหาหนทางใดย่อมต้องพึงหวาดระวังและรอบคอบให้มากขึ้น เพราะการเปลี่ยนแปลงนั้นคือชะตาที่ไม่อาจเลี่ยง GM Move เสนอมิตรสหายที่ไม่น่าคบ ทำลายมิตรภาพด้านผลประโยชน์ แบ่งปันข้อมูลให้ฟรีๆ Internal Conflicts vs External Problems เหล่าผู้นำควบคุมบริวารและผู้คนรอบตัวเขาเสมอ และกล่าวโทษปัญหาต่างๆใส่คนนอก บางครั้งอาจจะเป็นแบบนั้นจริง แต่บางทีก็แค่ต้องการคงรากฐานแห่งอำนาจเอาไว้ ยิ่งเป็นโลกใบนี้ที่เจริญแล้ว ก็ยากที่จะพูดว่าความยากจนตามแต่ละท้องถิ่นที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเหมือนอวัยวะที่ไร้ประโยชน์และงอกเกินมาหรือเปล่านะ แต่ก็ช่างเถอะ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยเหมาะเหลือเกินแก่การเป็นแพะ ไม่มีอำนาจ และไม่มีใครสนใจ ผู้นำอาจจะเชื่อแบบนั้นจริงๆ เมื่อพวกเขากล่าวโทษกลุ่มคนนอกที่เดินทางเข้ามาและบ่อนทำลายวัฒนธรรมอันดีงามที่เป็นเดิมอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม การกระทำเหล่านี้อาจจะแฝงไปด้วยเจตนาอันดำมืด ถ้าออกเรือไปแล้วไม่ได้ปลา ก็แค่กล่าวโทษมลพิษจากเรือของอีกประเทศหนึ่งยังไงล่ะ GM Move โบยสาเหตุของปัญหาไปให้คนนอก ล้อเลียนความแตกต่างของบุคคล ให้การสนับสนุนผู้ถือครองอำนาจ Resources and Industrialization โลกกำลังอยู่ในยุคแห่งวิทยาการ ไอเดีย และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งมุ่งตรงสู่การอุตสาหกรรมทั้งสิ้น ยิ่งโลกเริ่มต้นเทคโนโลยีใหม่เท่าไหร่ ยิ่งต้องการทรัพยากรเพิ่ม แต่ละถิ่นต่างแย่งชิงพื้นที่ในการเข้าครอบครองทรัพยากรที่ต้องการ ชาววารีและวายุค่อนข้างจะเป็นกังวลเกี่ยวกับการก้าวหน้าที่เร็วเกินไป มันอาจจะส่งผลกระทบต่อเหล่าวิญญาณ ยั่วยุให้พวกมันโกรธแค้น จนออกมาป้วนเปี้ยนที่ขั้วโลกทั้งสอง แต่เทคโนโลยีมันคือสาเหตุจริงๆหรือเพียงแค่กล่าวโทษมันเพื่อผลประโยชน์ของใครบางคน GM Move ละเลยวิญญาณสานต่อเทคโนโลยี ชิงทรัพยากรด้วยอำนาจความเป็นเจ้าของ เร่งพัฒนาการอย่างรวดเร็วโดยไม่ระมัดระวัง ธีมต่อมาครับ Testing Alliances เมื่อโลกทั้งใบยิ่งผสมผสานกันมากขึ้นทุกวัน ผู้คนเฝ้าถามตัวเองว่าเราจะร่วมกันอยู่หรือแยกจากกัน ยิ่ง 4 ประเทศเริ่มร่วมมือกันทำสิ่งต่างๆมากขึ้น มีคนเฝ้าคิดว่ามันมากเกินไปหรือเปล่า และเพื่อหาคำตอบนั้น พวกเขาทดสอบกันและกัน กอบโกยเท่าที่จะทำได้ โดยไม่ทำให้อีกฝ่ายโกรธเคืองจนเกินไป บางก็ทดสอบความภักดีของเพื่อนฝูง แต่อีกคนกลับทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวล้วนๆ ใช้จุดอ่อนนี้เองเป็นเชื้อปะทุความขัดแย้งกับกลุ่มอื่น เพื่อขับภัยออกไปจากตัวเอง GM Move ขอความช่วยเหลือโดยไม่มีอะไรตอบแทน ล่วงเกินขอบเขตของมิตร หนุนหลังมิตรในข้อขัดแย้ง Propaganda and Secrets สงครามจะเรียกว่าสงครามเลยก็กระไรอยู่ เพราะบางครั้งก็แค่กลุ่มคนของสองประเทศมีปากเสียงกัน ลงไม้ลงมือกันนิดหน่อย ก็ไม่ได้ใกล้เคียงกับคำว่าสงครามเลยนะ ยุคนี้มันสงบสุข ชาวโลกส่วนใหญ่ต้องการแบบนั้น หลายคนต้องแลกเปลี่ยนอย่างลับๆล่อๆ เพื่อรักษาความสงบสุขนี้เอาไว้ การแบล็กเมย์อาจจะให้ผลดีกว่าการทำการทูต เหล่าผู้นำยังคงใช้ propaganda เพื่อให้เหล่าผู้ติดตามของพวกเขานั้นยังคงเหนียวแน่นต่อตัวเอง ในขณะที่ปฏิบัติภารกิจลับ อันน่าฉงนสงสัยไปในเวลาเดียวกัน ทุกคนล้วนมีความลับ แต่คำถามคือจะใช้ความลับนี้ยังไง ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองก่อนคนอื่นกันล่ะ GM Move แบ่งปันความลับให้กับใครบางคนเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว แบล็กเมย์ใครสักคนด้วยความลับ กล่าวหาหรือโยนความผิดให้ใครสักคน เรามาดูเหตุการณ์สำคัญกันบ้างนะครับผม The Night of Silenced Sages ในตอนที่โรคุเพิ่งจะออกเดินทางฝึกวิชาควบคุมธาตุทั้ง 4 อาณาจักรปฐพีต้องพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ไม่มีใครเคยกล้าคิดและกล้าทำมาก่อน การสิ้นสุดของนักพรตปฐพีนั่นเอง นักพรตปฐพีเสื่อมอำนาจลงตั้งแต่ยุค KYOSHI ซึ่งในยุคนี้พวกเขาพยายามที่จะแก้ไขให้สิ่งที่ผิดไปในอดีตกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามขนบ ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนน้อย พวกเขาก็โหมงานหนักเพื่อผลประโยชน์แก่คนยากคนจนทั้งหลาย ทำแม้กระทั่งคัดค้านราชโองการของกษัตริย์ปฐพีเจียหลุนที่ร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนพระองค์ ในคืนหนึ่ง เจียหลุนได้ส่งสายใต้รีบไปหาเหล่านักพรต หลังจากนั้นไม่มีใครได้เห็นเหล่านักพรตปฐพีอีกเลย จนกระทั่งสัปดาห์ผ่านไปประชาชนเริ่มสังเกตว่านักพรตที่เคยบริหาร บริการบำบัดบ้านเมืองนั้นหายเงียบไป จากนั้นวิหารปฐพีก็ถูกเปิดขึ้นใหม่ ถูกบูรณะ เปลี่ยนชื่อให้เป็น Royal Learning Halls หรือท้องพระโรงแห่งชำนัน ปรากฏนักพรตปฐพีจำนวนน้อยนิดที่กลับมาจากการหายไปร่วมสัปดาห์ แต่หาได้เป็นนักพรตเช่นเดิมไม่ หวนคืนมาในฐานะ Grand Lector หรือราชครู ผู้เฝ้าท้องพระโรงแห่งชำนัน ให้สัตย์สาบานว่าจักมิกลับไปเอ่ย หรือเชื่อมต่อใดๆกับธรรมเนียมโบราณอีกตลอดชีวิต ผลที่ตามมาไม่เหลือนักพรตปฐพีแล้วในอาณาจักรปฐพี ท้องพระโรงแห่งชำนันถูกจับตามองโดยกษัตริย์ปฐพีเป็นพิเศษ ฝ่ายซ้ายถูกกษัตริย์ปฐพีจัดการไปแล้วนิดหน่อย เหตุการณ์ต่อมาครับผม The Northern Passage หลายปีด้วยกันที่เผ่าวารีเหนือและรัฐทางตอนเหนือของอาณาจักรปฐพีอย่างเฉินเป่ามีปากเสียงกันเรื่องของเส้นทางการเดินเรือหาปลาและค้าขายทั้งสองประเทศมีการกระทบกระทั่งกันอยู่บ่อยครั้งตั้งแต่ระดับการโต้เถียงไปจนถึงการรบราฆ่าฟันในน่านน้ำระหว่างสองแผ่นดินเกิดคลื่นยักษ์สึนามิซัดเข้าชายฝั่งทางตอนเหนือของเฉินเป่าจนเกือบเกิดเป็นสงครามเฉินเป่ากล่าวโทษว่ามันเป็นฝีมือของชาววารีเหนือในขณะที่ชาววารีเหนืออ้างว่าเป็นฝีมือของ AIRBENDER ต่างหากที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวใต้น้ำทั้งสองประเทศต่างสูญเสียด้วยกันทั้งคู่ด้วยภัยธรรมชาตินี้หลายเมืองปัตตภีถูกคลื่นยักษ์กวาดล้างไปมากพอๆกับกองเรือวารีเหนือที่จมหายไป อวตารโรคุเข้ามาช่วยไว้ไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมซ้ำสองขึ้นได้ทันเวลาบวกกันกับความช่วยเหลือจากพระแห่งอารามวายุเหนือทำให้ทั้งสองฝ่ายยอมล่าถอยไปได้ทั้งสองฝ่ายยังไม่ยอมถอนกำลังออกจากน่านน้ำแต่อย่างใดและพร้อมจะบุกเข้าห้ำหั่นกันทันทีที่เกิดเหตุร้ายจากอีกฝ่ายหนึ่งข้อขัดแย้งนี้ยิ่งตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเพราะผู้ว่าแห่งเฉินเป่าได้พยายามเก็บภาษีจากสินค้าและเรือต่างๆจากเผ่าวารีเหนือที่เดินทางผ่านมาค้าขายนั่นเอง ผลที่ตามมาความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าวารีเหนือและอาณาจักรปฐพีเป็นไปได้ไม่ดีนัก น่านน้ำระหว่างทั้งสองประเทศมีสิ่งกีดขวางและมีการปิดล้อม เหล่าพระวายุยังคงทำหน้าที่รักษาความสงบตามพื้นที่ที่เกิดเรื่องต่อไป Destruction of the Crescent Island Triune Temple หลังจากฝึกปรือจนชำนาญ Earthbending อวตารโรคุเดินทางกลับมายังประเทศ เพื่อฝึกสภาวะอวตารด้วยการใช้พลังของดวงอาทิตย์ในวันเหมายันเสริมพลัง โรคุเข้าสู่สภาวะอวตารได้สำเร็จ แต่ควบคุมพลังนั้นไว้ไม่ได้ เขาได้ทำลายอารามอัคคีบนเกาะจันเซียวไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่งผลให้เกิดภูเขาไฟปะทุ ต้องขอบคุณนักพรตอัคคีคาจาที่เข้าช่วยให้โรคุกลับมารู้สึกตัวได้อีกครั้งทว่าสิ่งที่หายไปนั้นหาได้กลับคืนมาไม่ โรคุได้บูรณะอารามขึ้นมาใหม่สำหรับเหล่านักพรตแต่ส่วนที่อารามตั้งอยู่บนเกาะนั้นมีความไม่มั่นคงเกิดขึ้น เกิดแผ่นดินไหวขึ้นบ่อยครั้งจากภูเขาไฟที่ฟื้นคืนชีพ หมู่บ้านหลายที่ระทมกับการพยายามบูรณะบ้านเรือน เพราะแผ่นดินไหว เหล่านักพรตเองก็เกรงว่าสภาวะที่นี่จะไม่เที่ยงนัก ขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เพราะภูเขาไฟจะปะทุอีกเมื่อไหร่ก็ได้ หลายหมู่บ้านย้ายถิ่นฐานจากบนเกาะไปยังอีกส่วนหนึ่งของประเทศอัคคี มีที่ให้เลือกไม่มากนัก เพราะแผ่นดินส่วนใหญ่ของประเทศถูกจับจองไปหมดแล้ว ไม่เหมือนในอาณาจักรปฐพี Fire Lord ได้พยายามส่งความช่วยเหลือมา แต่ก็ช่วยได้ไม่มาก ทำได้เท่านี้จริงๆ ผลที่ตามมา เกาะจันเซียวและเกาะใกล้เคียงเกิดแผ่นดินไหวบ่อยครั้ง อวตารโรคุถูกจับตามอง และกลายเป็นคนที่ระมัดระวังมากขึ้น ชาวอัคคีบนเกาะอันห่างไกลที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว เกิดความขุ่นเคืองในอาณาจักรปฐพี เพราะว่าไม่มี Earthbender ถูกส่งมาช่วยเหลือ และยังไม่มีที่อยู่ให้พักพิงด้วย The Fire and Air Center of Learning ปรัชญาของชาววายุกำลังเติบโต และมีอิทธิพลอย่างมากในประเทศอัคคี อันนำไปสู่การก่อตั้งศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมเผ่าวายุในประเทศอัคคี โดยชาวอัคคีเอง ศูนย์นี้ได้รับทุนจากกลุ่มขุนนางบางกลุ่ม ผู้เปิดรับคำสอนของชาวเผ่าวายุ และสนับสนุนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของทั้งสอง ในตอนแรกชาวเผ่าวายุลังเล แต่สุดท้ายทั้ง 4 อารามก็เห็นตรงกัน ที่จะสนับสนุนไอเดียนี้เป็นหนทางแห่งการเสริมสร้างสันติสุข และพัฒนาความร่วมมือระหว่างประเทศ The Guiding Wind กลุ่มชาวเผ่าวายุ ผู้ที่เชื่อว่าขุนนางที่คดโกงกำลังนำพาเผ่าวายุให้หลงผิดออกไปนอกทิศไกลจากทางแห่งการบรรลุธรรมวิญญาณ กลุ่มนี้ได้เข้าแทรกแซงและประท้วงอยู่หลายต่อหลายครั้ง โซซินตอบโต้ด้วยการเข้าควบคุมไซต์ก่อสร้างซะ ห้ามขุนนางเข้าออก เพิ่มทหารหลวงลาดตระเวน เพื่อคุ้มกันประชาชนโดยรอบที่ได้รับผลกระทบไปด้วย โซซินจะไม่ถอนทหารออกมาจนกว่า The Guiding Wind จะออกไป เช่นเดียวกันกับ The Guiding Wind ที่ไม่มีแผนจะหยุดจนกว่าการก่อสร้างจะถูกยกเลิกอย่างสมบูรณ์ ผลที่ตามมาการก่อสร้างศูนย์การเรียนรู้ถูกหยุดไว้ชั่วคราว The Guiding Wind ยังคงก่อวินาศกรรมอยู่เรื่อยๆ กองทัพอัคคีวางแนวป้องกันตามไซต์ก่อสร้างเพื่อปกป้องประชาชน Dragon Hunts การตัดสินใจเข้าควบคุมศูนย์การเรียนรู้วายุอัคคีได้ทำให้โซซินสูญเสียแรงสนับสนุนทางการเมืองไปบางส่วน และเพื่อแสดงอำนาจแห่ง Fire Lord เขาอยากกลายเป็นที่น่าเกรงขามมากกว่าพ่อของตน เขาริเริ่มการล่ามังกร จนถึงตอนนี้แม้จะมีเพียงมังกรน้อยตัวนักที่ถูกพบและฆ่า แต่เหล่าขุนนางก็ได้ยอมรับกีฬาใหม่นี้ด้วยความหิวแสง ใครก็ตามที่ล่าและสังหารมังกรได้ จะได้รับยศประดับว่ามังกร ตามแล้วแต่จะถูกตั้งให้ และจากข่าวลือที่ว่าถ้าทำได้จริงจะมีพลัง Fire Bending เพิ่มขึ้นเป็นพันเท่า การล่าที่เกิดขึ้นทำให้โซซินได้รับความภักดีในหมู่ขุนนาง ผู้บรรลุเป้าหมายจากการได้รับยศศักดิ์มังกร และพวกเขาเองก็ใช้สิ่งที่ได้รับมาเอาชนะคู่แข่งทางการเมืองได้เช่นกันสำหรับผู้ที่ชำนาญและพึงระลึกถึงประวัติศาสตร์และวิญญาณอย่างนักพรตต่างต้องทุกข์ทนกับการหายไปทีละนิดของสัตว์โบราณตัวนี้ ซึ่งเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับ Firebending ความอาสมดุลที่เกิดขึ้นจากการเข่นฆ่าสิ่งมีชีวิตอันสวยงามนี้ได้ส่งผลในทันทีเหล่าวิญญาณปรากฏตัวณบริเวณที่มังกรถูกสังหารทำการสิงสู่และหลอกหลอนผู้คน โซซินจัดตั้งหน่วยปราบปรามพิเศษขึ้นเพื่อจัดการกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเพื่อไม่ให้ค่าความนิยมของประเพณีนี้ลดลงไป ผลที่ตามมามังกรจะซ่อนตัวหรือโจมตีใส่มนุษย์ที่มาล่ามัน ขุนนางและผู้นำทางวิญญาณเห็นไม่ตรงกันเรื่องศีลธรรมในการล่ามังกร การล่ามังกรส่งผลให้เกิดความอาสมดุลในโลกวิญญาณ The Grand Tour of the Unity ในยุคนี้สถาบันเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยต่างๆได้ผุดขึ้นเป็นดอกเห็ดทั่วทุกมุมโลก นักวิชาการ นักประดิษฐ์ และนักวิจัย ได้ร่วมลงเรือลำเดียวกันในนามแห่งความก้าวหน้า เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน การเทคโนโลยีได้รับการอุปถัมภ์โดยนักธุรกิจและสถาบันศึกษาเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาข้อกังวลต่างๆที่เกิดขึ้น จนเกิดเป็น The Unity เรือล่องสมุทรที่มัดรวมเอาองค์ความรู้ทั้งหมดที่มีสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการเดินทางไปเยี่ยมเยียนทั้ง 4 ประเทศ มันถูกสร้างขึ้นได้ภายในปีที่ผ่านมานี้เอง ด้วยทุนสนับสนุนจากนักธุรกิจตัวเป้ง นามทรีเกกันเนียนิก หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าทีก The Unity กำลังจะได้ออกสู่ท้องมหาสมุทรเพื่อเดินทางไปยังประเทศต่างๆ แบ่งปันความรู้ งานวิจัย และเทคโนโลยี ด้วยเจตนาแห่งความแน่นแฟ้นและความก้าวหน้าอันดีต่อโลก คาดว่าใช้เวลาร่วมปีกว่าจะเดินทางครบ แต่โชคร้ายหน่อยที่มีหลายคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองที่ถืออำนาจอยากจะหยุดเรือลำนี้ไว้ ส่วนหนึ่งเองก็คือคู่แข่งของทีก รัฐบาลเองก็มองว่า The Unity เป็นเพียงกลอุบายที่ใช้ส่งสายลับไปทั่วโลก ในส่วนของคู่แข่งของทีกนั้นก็แค่อิจฉาในความสำเร็จของ The Unity และอยากเห็นเรือลำนี้จมลงก้นสมุทรไปแค่นั้นเอง ผลที่ตามมาเกิดการฟื้นฟูเทคโนโลยีทั้ง 4 ประเทศ การเดินทางบนเรือ The Unity จะได้เห็นเรือลำอื่นทั่วโลก รวมถึงผู้คนบนเรือจากหลากหลายประเทศด้วยเช่นกัน การเดินทางมักช้าลงจากการก่อกวนและการปิดกั้นต่างๆ สุดท้ายครับ Stoking the Fire หนึ่งในปัญหาขัดแย้งหลักในยุคนี้ หลบซ่อนอยู่หลังม่านแห่งควันเพลิง ระหว่าง Fire Lord โซซิน และเจ้าหญิงเซซาน เซซานเป็นสาวกแห่งปรัชญาเผ่าวายุ และมีเป้าหมายในการปลดอำนาจราชวงศ์ของเธอลง ซึ่งเธอเชื่อว่าตระกูลเธอเนี่ยแหละที่เลวทรามต่ำช้ายันเงา ซึ่งการกระทำของเธอนั้นทำให้โซซินหัวจะปวดแบบไม่มีที่สิ้นสุด อย่างไรก็ตามมันมีลับลมคมในมากกว่านั้น ในตอนที่เซซานเริ่มฝึก เธอฝึกกับแม่ชีนามริโอชอน ทั้งสองเกิดตกหลุมรักกันเข้า แต่ต้องเศร้า เซซานกับริโอชอนรักกันก็จริง แต่เพื่อบรรลุเป้าหมายของเซซานในการยกร่างกฎหมายของพี่ชายเธอ เธอต้องแต่งงานกับพระนามคันโดรที่เธอไม่ได้รัก ความรักของสองหญิงไม่ได้เป็นที่รู้กันโดยทั่วไป ทั้งคู่เข้าใจกันดีว่าอะไรสำคัญกว่า ระหว่างอนาคตกับความสุขส่วนตัว เจจานและคานโดรเองก็มีความเข้าใจที่ตรงกัน ทั้งคู่ได้ผลประโยชน์จากการแต่งงานนี้ ร่วมมือกัน เป็นมิตร เพื่อโค่นล้มขุนนางจอมคดโกงในประเทศอัคคีนั่นเอง ในประเทศอัคคีตอนนี้มีความหลากหลายทางเพศอยู่เป็นเรื่องปกติ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองจะเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ก็ได้ แต่โซซินดันมารู้เรื่องนี้เข้าซะก่อน ก็เลยประกาศกฎหมายห้ามรักร่วมเพศซะเลย ก่อนจะจบยุคนี้ไป ในส่วนของข้อมูลเบื้องต้นของยุคโรคุนะครับก็จะเท่านี้แหละครับ ในยุคนี้นะครับไม่ได้เกิดสงครามอะไรมากมายนะครับ แต่ว่ามันมีปัญหาแบบศึกเล็กศึกน้อยเต็มไปหมดเลยเท่าที่ผมบอกไปนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะมาดูในส่วนของประเทศอัคคีกันว่าข้างในเนี่ยมันจะเดือดขนาดไหน หลังม่านบัลลังก์มันจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็มารอลุ้นกัน คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยครับผม สำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ